ประเทศไทยนะมันไม่จำเป็นต้องมีคนเก่งอะไรมากมายหรอกครับ นักการเมืองเราไม่ต้องหาคนเก่งเศรษฐีพ่อค้าอะไรมามากมายหรอกครับ เพราะว่าประเทศนี้มันมั่งคั่งด้วยทรัพยากรมีทั้งป่าเขามีทะเลมีทรัพยากรแร่ธาตุต่างๆ มากมาย แค่อย่าไปโกงมันเท่านั้นเราก็รวย แค่อยู่เฉยๆว่าพวกมึงอย่าไปโกงมัน เท่านั้นรวยเองครับพวกเรานะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือโอกาสที่จะทำให้ประเทศเรารวย โดยการให้พวกเฮงซวยมันฆ่ากันเองให้หมด พวกมันก็จะประจานกัน พวกมันจะฟ้องกัน พวกมันจะแฉกัน พวกมันจะถล่มกัน ล้มหายตายจากจนหมด ประเทศไทยก็สะอาดสะอ้าน คนไหนเขามีแผล คนไหนมีตำหนิเขาก็จะไม่มา เขาก็จะลาออก เขาก็จะไม่มาสมัครอีก เห็นไหม ไอ้คนหน้าใหม่ ๆ ถ้ารู้ตัวเอง มันก็ไม่มา ต่อไปคนที่จะกล้ามาสมัครต่างๆ มันก็จะเหลือแต่คนดี ขอแค่มีคนดี แค่อย่าไปโกงมัน ประเทศไทยมันรวยเองอยู่แล้วครับ ทรัพยากรเรามหาศาล แค่อย่ามีนักการเมืองคนไหนไปโกง เราก็รวยกันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นสำคัญที่พวกเพื่อไทย มันต้องทำลายรัฐธรรมนูญ หกสิบ สูบ่ต้องหาข้ออ้างข้ออื่นหรอกบอกว่าบ่ต้องมาอ้างหรอกว่าเผด็จการเฮ็ดจังซี่จังซั่นสูย่านตาย รัฐธรรมนูญ หกสิบน่ะมันจะทำลายพวกมึง พวกมึงต้องทำลายมันก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องจริยธรรมเนี่ยเรื่องเดียวนี่แหละที่สูย่านเนี่ย นะ เรื่องนี้ละร้ายแรงเลย